น้อยคนมากนะครับที่จะรู้ว่าความจริงแล้วผมก็มีความสนใจในเรื่องลี้ลับ เช่นโหราศาสตร์และอย่างอื่น ไม่แพ้กับที่ผมมีความสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเลย ล่าสุดผมก็ได้ไปเห็นความพยายามในการเชื่อมโยงระหว่างโหราศาสตร์กับราคาของ Bitcoin เข้าด้วยกัน และก็ยังมีการทดสอบย้อนหลังด้วยว่าจริงหรือไม่ที่โหราศาสตร์จะสามารถทำนายการเคลื่อนไหวของคริปโตได้ สวัสดีครับ ผมดร.อธิป อัศวานันท์และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ส่วนหนึ่งของโหราศาสตร์ก็คือศาสตร์ในการทำนายอดีต ปัจจุบันและอนาคตด้วยตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า เช่นก่อนหน้านี้หลายคนอาจมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งของดาวพฤหัสที่ตกไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี ตำแหน่งของดาวแต่ละดวงก็จะสามารถถูกคำนวณได้ด้วยดาราศาสตร์และฟิสิกส์ซึ่งก็เป็นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แต่โหราศาสตร์เป็นเรื่องราวของการคาดคะเนว่าตำแหน่งของดวงดาวจะสามารถส่งผลต่อปรากฏการณ์อะไรในโลกใบนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาหลายพันปีแล้ว แต่ระยะหลังนี้เราก็เริ่มมี Big Data เริ่มมี AI จึงเริ่มมีการเก็บสถิติเพื่อพิสูจน์ความแม่นยำของโหราศาสตร์ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดวงจันทร์ซึ่งเป็นวัตถุอวกาศที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด มนุษย์ได้มีความสนใจและมีการค้นคว้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างดวงจันทร์และการลงทุนมานานแล้ว แม้กระทั่งในเรื่องของคริปโตก็ได้มีความพยายามในการค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างดวงจันทร์กับราคาของ Bitcoin และนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของท่าน Zip Trade บน TradingView นะครับ สำหรับภาษาอังกฤษ Full Moon แปลว่าพระจันทร์เต็มดวง ส่วน New Moon ก็แปลว่าเดือนมืดหรือแรม 15 ค่ำนะครับ วงกลมสีขาวก็คือพระจันทร์เต็มดวงส่วนวงกลมสีดำก็คือเดือนมืด หากเราเชื่อในสิ่งที่ท่านนี้กำลังนำเสนอนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพระจันทร์เต็มดวง ส่วนใหญ่แล้วจะส่งสัญญาณสู่จุดเริ่มต้นของการกลับตัวมาเป็นขาขึ้นของราคา Bitcoin ในขณะที่เดือนมืด ส่วนใหญ่แล้วจะส่งสัญญาณถึงจุดเริ่มต้นของการที่กลับตัวมาเป็นขาลงของราคา Bitcoin หรือพูดง่ายๆว่า Bitcoin มีแนวโน้มที่จะกลับตัวทุกวันพระใหญ่ แต่ไม่ใช่วันพระเล็กและวันอื่นๆนะครับ ซึ่งท่าน Zip Trade ก็ทำย้อนหลังกลับไปให้ดูประมาณ 1 ปี และแนวโน้มก็จะเป็นอย่างนั้น ลองดูด้วยสายตาของท่านเองนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หากเราเข้าไปดูบน TradingView หรือ Search บนอินเทอร์เน็ต ก็จะเห็นว่ามีหลายคนที่ทำการทดลองเรื่องของตำแหน่งดวงจันทร์กับราคาของ Bitcoin ซึ่งก็มีผู้ที่ให้ความสนใจและพยายามหาความสัมพันธ์ระหว่างดวงจันทร์กับการลงทุนมานานแล้ว ใน TradingView นะครับ มีแม้กระทั่งคนที่รวมดาวดวงอื่นเข้าไปด้วย อย่างเช่นดาวพุธ ว่าการที่ดาวพุธมีอาการพัก มน หรือเสิร์ชจะมีผลกับราคา Bitcoin อย่างไร ผมคิดว่าหากมีเวลามากๆ คงสามารถค้นคว้าในเรื่องนี้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และนอกเหนือจากการที่จะได้เป็นเศรษฐีคริปโตแล้ว ท่านอาจจะได้ค้นพบความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจักรวาลของเราก็ได้นะครับ ยังไงก็ตามการนำข้อมูลนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์และให้ได้กำไรมากกว่าแนวทางของ Buy and Hold ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นทักษะส่วนตัวที่ยังต้องอยู่เหนือความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งก็คงต้องไปทดลองกันเองนะครับ และมีรายละเอียดมากกว่าที่นำเสนอในวันนี้ สุดท้ายนี้ต้องขอชี้แจงด้วยว่าไม่ได้เป็นการพิสูจน์ หรือพยายามชี้นำว่าโหราศาสตร์มีจริง แต่เป็นการอธิบายถึงความพยายามของนักลงทุน ที่พยายามจะเชื่อมโยงราคาของ Bitcoin เข้ากับโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เมื่อเรามีการเก็บสะสมข้อมูลด้วย Big Data และมีการต่อยอดด้วย AI ต่อไปเราอาจจะสามารถเชื่อมศาสตร์ลี้ลับจากพันปีที่แล้วกับวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกันก็ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมสำหรับยุคต่อไปนะครับ